สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ มะพร้าวเกี่ยวข้องกับคติความเชื่อในสังคมไทยมาตั้งแต่อดีต เนื่องจากคนโบราณเห็นว่ามะพร้าวที่มีเปลือกแข็ง แต่กลับมีน้ำอยู่ภายใน ซ้ำยังมีรสหวาน จึงเชื่อว่าเป็นผลไม้วิเศษ และถือว่าน้ำมะพร้าวเป็นน้ำบริสุทธิ์ ที่มีการนำมาใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ตามคติความเชื่อในวิถีของไทย ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต โดยตั้งแต่เริ่มตั้งท้องก็ต้องกินน้ำมะพร้าวเพื่อบำรุงครรภ์ พอถึงวันตายก็ล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าวอีก ในวงการสร้างวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลัง มีการผสมมวลสารที่มาจากมะพร้าวหรือกะลามะพร้าว โดยโบราณถือว่ามีมะพร้าวอยู่ 6 ชนิดที่มีความเป็นพิเศษและก็เป็นมงคลในตัว มีมะพร้าวอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ 1. คือมะพร้าวตาเดียว เป็นของดีตามความเชื่อของคนโบราณที่จะช่วยให้ทำมาค้าขึ้น เมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี ป้องกันภูตผีปีศาจ และคนโบราณเชื่อว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่มีฤทธิ์อยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้ว ไม่ต้องปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ 2. มะพร้าวนาฬิเก เป็นมะพร้าวที่มีลักษณะพิเศษ มีผลขนาดเล็ก สีเหลืองออกส้ม ต้นมะพร้าวนี้เมื่อฝนตกลำต้นจะไม่เปียกชื้น คนสมัยก่อนชอบปลูกเอาไว้ข้างบ้าน เพราะมีความเชื่อว่าฟ้าจะไม่ผ่าบ้านเด็ดขาด น้ำมันของมะพร้าวนาฬิเกจะช่วยส่งเสริม ป้องกันสิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับผู้ใช้ แต่ต้องใช้ต้นที่อยู่บนเกาะที่มีน้ำล้อมรอบจึงจะเห็นผลค่ะ 3. มะพร้าวลอยน้ำ คือมะพร้าวที่ตกจากต้นสูงลงสู่แม่น้ำลำคลองทันที ถือเป็นมวลสารที่แม่คงคามอบให้ มีความเชื่อว่าจะให้ความร่มเย็นเป็นสุข จะทำงานหรือกิจการใดก็จะลื่นไหล ราบรื่นทุกสิ่งทุกประการ ส่งเสริมด้านโภคทรัพย์ค่ะ 4. มะพร้าวสุกค้างฟ้า คือมะพร้าวที่งอกหน่อบนต้น จะส่งเสริมในความเจริญรุ่งเรือง ด้านเงินทอง การค้าขาย กิจการงานต่างๆ เหนือกว่าผู้อื่น ส่งเสริมด้านโภคทรัพย์ค่ะ 5. มะพร้าวไฟ มะพร้าวไฟเป็นมะพร้าวสายพันธุ์หนึ่ง มีเปลือกสีเหลืองทอง มะพร้าวชนิดนี้ คนสมัยก่อนใช้ทำยาแก้คุณไสย เป็นยาแก้ยา ซึ่งจะส่งเสริมเรื่องเพิ่มตบะบารมี ไม่มีใครคิดปองร้ายได้ 6. มะพร้าวโต๊ะหัน เป็นมะพร้าวที่ขึ้นลูกเดียวในต้นเดียว และลูกนั้นต้องหันไปทางทิศตะวันออก มีความเชื่อว่ามันจากมะพร้าวนี้จะส่งเสริมบารมี ความมั่นคงแข็งแรง ความโดดเด่นที่มากกว่าผู้อื่นค่ะ ความเชื่อเหล่านี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ปัจจุบันก็ยังพอมีให้เห็นบ้าง เช่น เครื่องรางจากมะพร้าวกะลาตาเดียวเป็นต้นค่ะ จบคลิปในวันนี้แล้วนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ